ก็กับประเทศไทยนะครับเราตั้งใจที่จะทำ เต็มที่แล้วจะไปให้ได้
เอาเหรียญชนะเลิศของ ทีมมาหน่อยแล้ว เอากรอบเสียง วอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลหญิง
วอลเลย์บอลหญิงครับ
ก็
ตอนนี้สมองไปแต่ฟุตบอล
ก็วอลเลย์บอลหญิงก็ช่วง
เดี๋ยวจะแจกให้ เยตัตุพุทธยนะโรตาโย ตยันโตโพธิญาณเรสัตยานังนันทิโนเทวังตวังทิโยปฏิอิสุเตปราภุปาทังเยติเกอภิเสเกสัพพพุทธานังอัคคปโตปโมตติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุตังสุขโนสุโต ปิชังพมัจเรียงเหตุสิทิปิจังทิทิปมังสุลาโภสุโรนิจังปิตจังพระพุทโธนะโมพุทธายะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
มองให้มองกล้องหรือมองไหน มองกล้องดีกว่า โอเค มองที่กล้องโอเค พูดถึงการที่เรามาพบท่านเจ้าคุณวันนี้
ก็เป็นโอกาสที่ดีค่ะที่ทีมเราทั้งทีมได้เข้าพบท่านเจ้าคุณวันนี้ก็รู้สึกสบายใจรู้สึกแบบเหมือนได้รับพร ที่ประเสริฐก็มีกำลังใจมากขึ้น
ส่วนตัวมองหน่องมองว่านี่ถือเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจก่อนคัดโอลิมปิกที่ญี่ปุ่นหรือเปล่าครับ
ด้วยค่ะด้วยคือ2 3 4วันเนี้ยเรามีโอกาสได้ไปทำบุญร่วมกันทั้งทีม โดยปกติเราก็จะไปทำแบบไปทำใครทำมันแยกกันไปทำเลยแต่ครั้งเนี้ยก่อนที่จะไปสู้ศึกโอลิมปิกเนี่ยเรามีโอกาสที่ได้มารวมกันได้ทำบุญร่วมกันก็รู้สึกดีรู้สึกว่าอย่างน้อย เราก็ยังแบบได้มีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกัน
ส่วนตัวหน่องมีความเชื่อเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน
เชื่อก็เชื่อนะคะคือปกติก็เป็นคน ทำบุญทำสังฆทานอะไรอยู่แล้วแต่ว่า กับรุ่นโตๆเองรุ่นพี่นากิฟอะไรเงี้ยก็จะชวนกันทำแต่ว่าน้องๆเราไม่ค่อยได้ใกล้ชิดอะไรมากเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่าเขาเชื่ออะไรยังไงหรือเปล่าแต่ว่า พอได้มาทำบุญด้วยกันบ่อยๆทำบุญกับทีมเงี้ยก็ พยายามบอกพยายามพูด ให้ฟังในเรื่องของแบบการทำบุญอะไรเงี้ยก็โดยส่วนตัวแล้วรู้สึกโอเคค่ะรู้สึกทำแล้วรู้สึก สบายใจรู้สึก มีกำลังใจแล้วก็ได้เห็นอะไร ในทางที่ดี ที่มันดีกว่าเดิมอะค่ะ
กับบทบาทกัปตันทีมกดดันไหมฮะ
กดดันคือต้องบอกว่ากิฟทำไว้ดีมากคือกิฟเป็นหัวหน้าทีมที่ดีมาโดยตลอด ซึ่งพอมาบอกให้หน่องเป็นปีนี้หน่องก็งงเหมือนกันว่าอยู่ๆทำไมถึงเปลี่ยนอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นแมตช์ใหญ่ด้วยที่เราจะต้องไปทำศึกคัดโอลิมปิก ก็ต้องขอบคุณทางสมาคมทางอาจารย์ออสทางสตาฟที่มอบหน้าที่นี้ให้หน่องได้รับมอบหมาย ก็ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะคือหน้าที่อะไรต่างๆมันหน่องว่ามันไม่ได้ต่างไปจากเดิมอ่ะคือก็ซ้อมก็แข่งเหมือนเป็นนักกีฬาคนหนึ่งปกติเพราะว่ากลุ่มรุ่นพี่เนี่ยมีปัญหาอะไรหรือมีอะไรเราก็จะคุยกันตลอดอยู่แล้วค่ะ
ครับผม แล้วโอลิมปิกครั้งนี้มีหลายฝ่ายมองว่าอาจจะเป็นโอลิมปิกครั้งแรกและครั้งสุดท้ายถ้าเราได้ไปเนี่ยโอลิมปิกครั้งแรกและครั้งสุดท้ายของผู้เล่นบางคนตรงนี้มองว่ายังไงบ้าง
อือฮึ ค่ะ ของผู้เล่นบางคนก็คง <laughs> ที่ยืนอยู่กันนี่คือหน่องอยากบอกว่าปีนี้หน่องรู้สึกว่าถามว่ากดดันไหมก็กดดันสำหรับหน่องคิดว่าสำหรับตัวพี่ๆเองหน่องกิ๊บพี่นานุชออนเนี่ยมันมีโอกาส ครั้งนี้ครั้งอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วจริงๆที่ถ้าเกิดเราได้ไปเราก็คงได้ไปแต่น้องๆเนี่ยน้องๆมีโอกาสอีก2โอลิมปิก3โอลิมปิกเขาก็ยังมีโอกาสได้คัด แต่ว่ากับเราเนี่ยที่จะเล่นรวมกันเป็นทีมอย่างเงี้ย มันคงน้อยแล้วอ่ะ มันคงไม่มีโอกาสนี้แล้วก็คุยกันว่า ครั้งนี้ยังไงต้องแบบเต็มที่นะยังไงเราก็ต้องไปให้ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็คุยกัน
ครับผมแล้วหลังจากนี้ได้มีวางแผนไหมว่าสมมติถ้าวันหนึ่งน้องต้องอำลาทีมชาติไปจะไปทำอะไรยังไงต่อ
ก็คือตอนนี้เป็นพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
ครับ
ก็ถ้าเกิดเลิกลาจากทีมชาติไปก็คงต้องเข้าไปรับใช้องค์กรก็คงต้องเข้าไปทำงานที่การไฟฟ้าค่ะ
ครับผมแล้วอยากจะมีแนวอยากจะมีแผนตัวเป็นสตาฟโค้ชผู้ฝึกสอนอะไรไหม
ก็คิดนะคะคือคิดว่ายังอยากอยู่ในวงการคือให้เลิกไปจริงๆหรอคงแบบตัดขาดเลยไม่ได้อะก็คงยังต้องวนเวียนอยู่ในเนี้ยอาจจะมาช่วยซ้อมน้องๆช่วยดูน้องๆอะไรเงี้ยบ้าง ก็ชอบคือมันรักไปแล้วอะถ้าเกิดเลิกเล่นจากการเป็นนักกีฬาไปแล้วจริงๆก็คงยังอยู่ในวงการอยู่อะค่ะน้องคิดว่า
นี่ถามตรงๆเลยว่ามีแผนที่จะอำลาทีมชาติในช่วงระยะเวลาไหนช่วงไกลๆนี้ไหม
คือหน่องคิดไว้ตั้งแต่โอลิมปิกคัดโอลิมปิกครั้งที่แล้วว่ามันคงอยู่ไม่ถึงหรอก4 ปีหน่องคงแบบ รักษาร่างกายไว้ไม่ถึงหรอกแต่ว่าพอมาวันนี้เราก็คุยกันหลังจากครั้งนั้นเราก็บอกว่า อ่ะอีก4 ปีก็ช่วยกันดูแลตัวเองนะเรามีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง พอมาครั้งนี้จริงๆมันอีก4 ปีต่อไปหน่องคิดว่ามันก็คงแบบ มันก็คงไม่ได้เท่านี้แล้วอ่ะก็คงอีกไม่นานอาจจะ ปีนี้ปีหน้าหรือปีถัดไปแต่คือหน่องไม่ได้มองว่า ปีนี้คัดปีเสร็จเรา retire เลยนะเราเลิกเลยคือมันไม่ใช่เราถ้าเกิดหน่องยังสามารถเล่นได้อยู่ก็ยังอยากจะเล่นต่อไปเรื่อยๆยังอยากจะประคองน้องๆต่อไปเรื่อยๆจนกว่าน้องจะขึ้นมาแทนเราอะค่ะก็ถึงแบบค่อยปล่อยให้น้องๆเล่น
โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอ้เยี่ยมมากเลย สุดยอด